สวัสดีค่ะ ดูดวงกับแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงของคนเกิดปีระกาประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็เป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้ได้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ไว้เตรียมวางแผนชีวิตของเรานะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ การงานการเงินกันก่อนนะคะ ธันวาคมคนเกิดปีระกางานเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ออกมานะคะ มี The Lover อัศวินถ้วยราชาถ้วยนะคะ เก้า เก้าดาบ เด็กถ้วยโอ้ย เอ่อ ไม่มีไพ่งานเนาะ สำหรับคนเกิดปีระกา ธันวาคมเป็นช่วงอ่อนไหวของคุณ เป็นช่วงที่ <coughs> ทำงานด้วยอารมณ์ ทำงานด้วยความรู้สึก จัดการทุกสิ่งทุกอย่างโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ดังนั้นนะ ความสำเร็จของงาน ความก้าวหน้าของงาน มันก็ไม่โดดเด่น <coughs> ขออนุญาตจิบยาแก้ไอเป็นระยะนะคะ กลับมาไออีกแล้วนะ ดีขึ้นสักพักใหญ่ๆละ สำหรับคนเกิดปีระกานะคะ คุณต้องทุ่มเทมากกว่านี้นะคะ ธันวาคม เรา เราเอาสบายมาเป็นหลัก คือมันเหมือนพอการทำงานตามอารมณ์อะ อยากทำก็ทำ พอไม่อยากทำเราก็จะหาเหตุผลมาเพื่อที่ว่า เออ ฉันเหนื่อย ฉันเพลีย ฉันไม่พร้อมนู่นนี่นั่นนะคะ มันจะกลายเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ อาจจะคิดถึงเรื่องของการกิน การเที่ยวนะ การงานปาร์ตี้สังสรรค์ออกงานสังคมอะไรอย่างเงี้ย เรา เรา เราคิดไปทางเรื่องนั้นมากกว่านะคะ แต่พอสมมุติว่า เออ พอเราตามใจตัวเองไปบางวันแล้ว พออีกวันนึงก็จะมารู้สึกแบบ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะคะ มัน มันปนกัน มัน มัน มันคละกันไปนะคะ ดังนั้นนะ แต่ถามว่ามีอะไรเสียหายมากไหม ไม่มีหรอกค่ะนะคะ มีแค่ความกังวลใจ เพราะคุณจะกังวลว่างานจะเสร็จทันไหม อันนี้จะได้ตามเป้าหรือเปล่า เพราะว่า คือพอเราทำไปแล้วอ่ะ คือพอถึงเวลาทำงานจริงๆ เราก็จะ เราจะไม่ค่อยกระตือรือร้น แต่พอผ่านวันนั้นไปแล้วก็จะมาคิดว่าฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ <coughs> มันจะเป็นลักษณะนั้น เอาเป็นว่านะคะ มันก็ไม่ถึงกับเดือดเนื้อร้อนใจเรานะคะ พยายามที่จะกระตือรือร้นมากขึ้นหน่อยนะคะ คือจริงๆตัวคุณเองคนรอบข้างน่ะ ดีนะ กับเพื่อนร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาแค่ใจเราที่เราจะรู้สึกผิดว่าฉันน่าจะทำให้ดีกว่านี้ ก็กระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะ คนเกิดปีระกานะ แต่ไม่เดือดร้อนอะไรมากเนาะ มันใช้อารมณ์มากเป็นพิเศษแค่นั้นเอง ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็ไม่โดดเด่นค่ะ มันไม่มีไพ่เหรียญ มันไม่มีไพ่เงิน ดังนั้นถ้าคุณคาดหวังเงินก้อน ถ้าคุณคาดหวังเงินที่มันมากเป็นพิเศษในเดือนธันวาคมนะคะ มันไม่ได้พิเศษ นะ เพราะว่าเงินก็มาจากการทำงานแล้วเราเองเราเราไม่ได้กระตือรือร้นมากเท่าไหร่ เงินมันก็เลยแบบว่าเออมางั้นๆน่ะ แต่ว่าคุณไม่เดือดร้อนนะ ต่อให้คุณเดือดเดือดร้อนนะ ก็มีคนคอยช่วย ถ้าเงินขาดมือก็มีคนคอยช่วย คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้นะคะ ส่วนตัวคุณเองคุณจะหนักไปทางค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกิน การเที่ยวนะคะ สังสรรค์ปาร์ตี้ แล้วก็ใช้จ่ายตามใจตัวเอง เออ ฉันอยากซื้ออันนี้ฉันก็ซื้อ ฉันอยากไปนี่ฉันก็ไป ฉันอยากกินอันนี้ฉันก็กิน มัน มันจะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่านะคะ เอ่อ ใช้เงินก็ใช้ตามอารมณ์ ทำงานก็ทำตามอารมณ์ ก็ฝากคนเกิดปีระกานะคะ มีวินัยในการใช้เงินมากหน่อยนะคะ ในเดือนธันวาคม แต่ก็ไม่ถือว่ารุนแรงเนาะ อ่ะ มาดูความรักกันค่ะ <coughs> คนโสดนะคะ คนโสดปีระกา ธันวาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนคุยเนี่ย The Lover มาแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนคุยนะคะ มาจากไหนคนคุยนะ มาจากช่วงที่คุณเดินทาง มาจากช่วงที่คุณเที่ยวนะ หรือมาจากคนในแวดวงการทำงานเดียวกัน มีคนแนะนำให้รู้จักกัน หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เคยคุยคุยกันอยู่ แต่ว่าก็คุยในฐานะเพื่อนนะคะ พอธันวาคมนะอาจจะมีการอยากจะเลื่อนระดับ นะ อยากจะเลื่อนระดับ อยากจะแบบว่าเออไปอีกขั้นหนึ่งไหม เป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนหรือเปล่า รู้สึกดีไหม คุณน่ะรู้สึกดีแน่นอน มีคนมาทำให้คุณหวั่นไหว นะคะ คนเกิดปีระกา แต่มันจะมีปัญหาตอนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นแหละ คุณหวั่นไหวจริง แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อม คุณก็จะรู้สึกว่าเออฉันโสดแบบนี้ฉันก็ดีเหมือนกันนะ มีเรื่องอื่นๆที่คุณต้องทำนะ คุณยังรู้สึกว่าเออตัวเองก็ต้องทำงานเยอะ ตัวเองไม่ค่อยมีเวลา หรือบางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าไอ้คนที่เข้ามาคุยกับเราคุยกับเราคนเดียวไหม หรือบางทีคุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นหลายตัวเลือกก็ได้นะ คนเกิดปีระกาคนโสดนะคะ อาจจะมากกว่าหนึ่งคนที่คุณคุยอยู่ นะคะ มัน มันมีความลังเลใจตรงนี้แหละนะคะ ประเด็นแรกลังเลใจว่าฉันจะเลือกใครดี เพราะคุยกับฉันหลายคน แล้วฉันก็หวั่นไหวกับหลายคนนะคะ ไม่กล้าเลือก เอ่อ ใน ในอีก อีก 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 อีกประเด็นหนึ่งก็คือ <laughs> ยังรู้สึกว่าโสดแบบนี้ก็ดี มีความสุข ฟินนะคะ คุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะ ไม่ต้องผูกมัดอะไรกับใคร อ่า มีความสุข ประเด็นสุดท้ายนะคะ กังวลใจว่าคนที่มาคุยกับเรานะคะ เขาจะคุยกับคนอื่นด้วย เราก็เลยว่าเออ ฉันไม่อยากที่จะไปแย่งกับใคร ก็เลยอ่า อ่า ดูดูไปก่อนประมาณเนี้ย โดยรวมแล้วธันวาคมคนโสดปีระกาฟิน มีความสุข <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> อืม อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ <laughs> มีความสุขแล้วก็ เอ่อ แต่ แต่ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะ แต่เรามีความสุขที่เรารู้สึกว่า เออ มันมีความรู้สึกดีๆ มันไม่เหงานะคะ มีคนคุยเนาะ ช่วงธันวาคมนะคะ มาดู อืม สำหรับคนที่มีแฟน <laughs> เริ่มจากคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะคะ แม่หมอจะเริ่มจากคนเกิดปีระกาที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร ต้องระมัดระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมนะคะ ธันวาคมนี้นะคะ มองว่า <coughs> ความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ธันวาน่ะจะมีปัญหาอย่างหนึ่ง ระยะห่าง ใน เอ่อ ใครบางคนอาจจะเดินทางนะ มีการเปลี่ยนแปลงเดินทาง เช่น เอ่อ คบกันอยู่คุยกันอยู่นะคะ แฟนเราเดินทางกลับบ้าน แฟนเราไปทำงาน หรือเราเองเรากลับบ้าน แต่แฟนเราไม่ได้กลับ แฟนเราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณเองอาจจะมีระยะห่าง แล้วมีเรื่องของความหวาดระแวงนะคะ หึงหวง มีโอกาสนะ คนเกิดปีระกา ความหึงหวง ความหวาดระแวง หรือ เอ่อ เป็นเรื่องของ <coughs> การมีปากเสียงกัน อื้อหือ ทำไมต้องมาระคายคอมากด้วย มีปากเสียงกันในเรื่องที่ เอ่อ ทัศนคติไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน มันเป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละฝ่าย ซึ่งบางที อ่ะ ก็รู้แหละ คือบางทีเรารู้ว่าแฟนเรานิสัยยังไง แฟนเราก็รู้ว่าเรานิสัยยังไง แต่พอเวลาเกิดสถานการณ์ที่มัน มัน มันใช้อารมณ์เยอะ เราก็จะลืมนะคะ ก็จะใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ต้องระวังให้ดีนะคะ เอ่อ ปัญหาลิ้นกับฟัน อย่าให้มันบานปลายนะ คือเรื่องไหนบางเรื่องที่ที่มันเป็นปัญหาจุกจิก เราปล่อยได้เราก็ปล่อยผ่านได้ก็ผ่าน เราไม่ต้องไปโฟกัสทุกเรื่อง ลดความละเอียดจุกจิก ลด เอ่อ คือบางที บางทีในความสัมพันธ์มันก็มีอะไรที่มัน มันไม่ถูกต้อง มันไม่ควรบ้าง แต่บางทีผ่านได้ก็ผ่านนะคะ แล้วก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย เน้นการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ ประนีประนอมให้ได้นะ แฟนเราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะคะ แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเขาด้วย นะ คือ คือมันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ ก็ต้องพยายามเข้าใจกันนะคะ ลิ้นกับฟันให้มันเป็นแค่ลิ้นกับฟัน อย่าให้เกิดแผลขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ อันเนี้ยเตือนคนเกิดปีระกาไว้ ทีนี้คนเกิดปีระกาที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ ธันวาคมจะดีขึ้นไหม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนเกิดปีระกา ถ้าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้า ธันวาคมแม่หมอมองว่าคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมารักกันเหมือนเดิม กลับมาใช้เวลาร่วมกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ยังคงแบบว่าเอ่อดีแล้วก็ <coughs> แต่อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะคะ อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือน แต่ทีนี้สิ่งที่ ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วมันจะกลับมาดีเลยนะ มันมีไพ่หนึ่งดาบ มันมีไพ่ราชินีดาบ บ่งบอกถึง อุปสรรค บ่งบอกถึงปัญหา ซึ่งต้องได้รับการแก้ไข คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องใช้ความรักนำทางนะ แล้วก็รู้จักที่จะ อดทน <coughs> แล้วก็รอจนกว่าจะมีจังหวะดีๆที่ให้ได้พูดได้คุยนะคะ คุณต้องประเมินปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณสองคนยังรักกัน แต่ทีนี้มันมีระยะห่าง มันมีระยะห่าง มันมีเรื่องของเอ่อระยะทาง มันมีเรื่องของเหมือนกับว่าเรานะอยากที่ใช้เวลาร่วมกับเขา เขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรา หรือว่าคบกันแล้วต่างฝ่ายต่างอยู่ในที่ที่มันห่างกันนะคะ ธันวาคมนี้มีโอกาสจะได้มาพบมาเจอ มีโอกาสจะได้ใช้เวลาร่วมกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาดีๆว่าคุณจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร หาวิธีแก้ปัญหาไว้นะคะ นี่คือคำแนะนำ หาวิธีแก้ปัญหาในขณะเดียวกันพอได้พบได้เจอกันแล้วก็จะได้พูดคุยกันได้นะไม่ใช่ว่าเราก็เฉยไปเออปัญหาก็มันอยู่ตรงนั้นละไม่ต้องหาวิธีแก้ไม่ต้องมาประเมินไม่ได้นะคะพอมาคุยกันแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันจะกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ยังไงใช่ไหมคะอืมต้องประเมินดูนะคะอดทนรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะดูเรื่อยๆเอื่อยๆไปนิดนึงอาจจะต้องรอตอนช่วงปลายเดือนเนาะนะคะก็พยายามต่อไปนะคะ แล้วก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งซ้ำอีกรอบนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการพยายามที่จะกดดันอีกฝ่ายมากจนเกินไปอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะคะเพราะแฟนคุณเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นอ่ะอาจจะต้องเป็นตัวเราที่พยายามผลักดันเนาะแต่ว่าเราก็ต้องดูจังหวะเวลาด้วยว่าไม่ให้ เอ่ออาจจะเป็นช่วงปลายเดือนอย่างที่แม่หมอบอกนะคะมีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะให้กำลังใจคนเกิดปีระกาค่ะนะธันวาคมเนาะมกราคมก็ค่อยกลับมาพบกันใหม่มาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ